Tre. ว้าวโอ้โอ้ Forsiktig, forsiktig. <laughs> Forsiktig, vet du. <laughs> Ja. เดี๋ยว du stresser meg. อันมาส่งเอมม่าจ้ะเอมม่ามาเล่นกับมัตตาสาวโปแลนด์ เพิ่นโทรหากันว่าให้เอมม่ามาเล่นน้ำแน่ว่าซั่น บัดนี้ เพิ่นเลยซี้ให้เบิ่งว่านั่นนั่นห้องข่อยว่าซั่นพอมา
Her skal jeg prøve å lære meg.
ห้องข่อยเวลาหมู่มาเล่นน้ำพี่น้อง แล้วเมื่อวานนี้ที่เอมม่าปั่นจักรยานมาเล่นกับมัตตา ก็มีเด็กผู้ชายผู้หญิงเยอะแยะเขาจะมาชวนกันมาเล่นก็จะมีขนม เมื่อกี้เขาบอกแม่เอมม่าว่าเธอไปดูสิตรงนี้เป็นที่ของฉันนะเขาว่าอย่างเงี้ย เป็นที่ของฉันเวลาเพื่อนฉันมาเล่นด้วย แต่เขาไม่ได้นอนกลางคืนนะพี่น้อง ถ้านอนกลางคืนมันก็ต้องมีอะไรทำให้อุ่นเนาะเนี่ยเขาเล่นกลางวัน บัดนี้เพิ่นเลยว่าเธออยากถ่ายเธอก็ถ่ายได้ อนุญาตให้เธอถ่ายอยู่แล้ว เธอลืมติว่าซั่น เออขอบคุณเด้อก็เลยว่าก็เลยไปเบิ่งเมื่อกี้เดี๋ยวแม่เอมม่าจะเข้าไปถ่าย อันนี้จะเป็นต้นแอปเปิลอันนี้ก็แอปเปิลจะกำลังจะเริ่มเป็นดอก แต่ว่าถ้าเป็นลูกพลัมบ้านเราเนาะเริ่มเป็นดอกบานแล้วบ้านแม่เอมม่าเออนี่ก็เป็นดอกเหมือนกัน เห็นปะเริ่มกำลังตูมๆจะยังไม่บาน แม่มาชอบมากบ้านฮาตาบ้านมาตา เพราะว่าข้างหลังเขาจะเป็นกว้างเป็นสนามแบบให้เล่นให้แบบนี่แหละตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มเหมือนคล้ายๆบ้านแม่เอม่าหน้าบ้านตรงระเบียงเนี่ยแต่ว่าเขาเอามากางแล้วแต่ว่าคุณสาบ้านได้มีเวลาเอามากางอยู่ระเบียงบ้านแม่เอม่ายังไม่ได้กางจ้ะแล้วก็ชอบที่เป็นสนามหญ้ากว้างเห็นว่าจากถนนมาข้างหลังเนี่ยกว้างมากแล้วก็ข้างหน้าวิวสวยข้างหลังก็จะเป็นที่แบบกว้างนะแม่เอม่าชอบ เนี่ยไปถ่ายก่อนมาตาบอกว่าเธอถ่ายได้นะว่าสั่น บ้านเอม่านะเดี๋ยวกลับไปถ้าไม่ขี้เกียจเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู มันเป็นบ้านสำหรับเด็กเล่นหน้าร้อน แต่ของเอม่าไม่ได้ทำของเอม่ารกมากพี่น้องส่วนมากจะมีของเล่น เดี๋ยวเกิดไอเดียแล้วเห็นอันนี้ของมาตาเกิดไอเดียแล้วก็อยากทำเหมือนกันนะ เนี่ยหน้าหนาวเขาก็จะปิดไว้ถ้าอยากนอนกลางคืนก็นอนได้ แต่ว่าต้องเอาปลั๊กไฟมาแล้วก็ให้มันอุ่นๆนะแม่ ถ้ากลางคืนน่าจะสวยนะเขาจะปิดไฟเปิดไฟนะติดไฟตรงนี้เห็นไหม เมื่อวานนี่เด็กก็เล่นเต็มอยู่นี่แหละเพื่อนว่าเนี่ยเขาจะมีของเล่น คู่สลีนะพี่น้องข้างบ้านเขาก็เรียกว่าอย่างคู่สลีก็คือ คักนั่นแหละคักแบบสไตล์เล่นเด็กน้อย อันนี้มันติดตรงนี้มันหลุดลงมาเนี่ย เห็นบ่เนี่ย พอเฮ็ดเองนี่พี่น้องค่ะ ก็จะซื้อเครื่องอะไรเนี่ยมาเฮ็ดเองมีไหม
Sette det ned, det går bra.
เฮ็ดสเก็ตอีเชอร์ดะลัก <laughs> มันว่า
Seks personer oppå.
โอ้เขาบอกว่ามาตาบอกว่าเธอนั่งได้เลยถ้าเธออยากนั่งอ่ะ ก็เลยแย่เขาว่าอ๋อฉันนั่งได้เหรอมันจะไม่พังเหรอความหมายก็คือแบบแม่มาอ้วนงั้นบอกว่าอุ้ยไม่เป็นไรหรอกนั่งได้นั่งได้ตั้ง6 คนนู่น น่ะพ่อเขานะขยันเฮ็ดไหมว่าเมื่อวานนี่ที่ข่อยย่างมาสั่นนะดิเพิ่นย่างอากาศดีเมื่อวานนี่ว่ารถเอิน วิบากน้อยมาตาฉันใช้ตั้งแต่ตอนฉันเป็นเด็กว่าสั่นนี่อันนี้ก็ไส้ดึงคล้ายๆคล้ายๆเครื่องตัดหญ้านะจ๊ะอาจจะมาทำความสะอาดแล้วก็ลองเครื่อง ว่าเครื่องใช้ได้ไหมเขาก็จะไปขายเหมือนคล้ายๆของบ้านเราคล้ายๆแบบพวกออนไลน์ขายของมือสองอะไรเงี้ย วิวหน้าบ้านสาวน้อยมาตา หน้าหิมะนะ วิวตรงนี้สวยเนี่ยมาตาโชคดีมากเนี่ยมาตานี่ อันนี้ยังไม่ละลายก่อนกลับบ้านก็แวะมาถ่ายน้ำทะเลรถนะอยากมาเก็บหอยจังเลย แต่ว่าสวนก็อยากทำอ่ะ อยากทำสวนปลูกดอกไม้ปลูกผักจังเสียเมื่อวานนี้ก็หว่านเม็ดผักชีลาว แล้วก็ผักชีจีนไปน้ำเลย แล้วก็ดอกไม้ก็อยากปลูกวันนี้โอ้ยจังเลยดีเลยพี่น้องอากาศดีก็เจ้ากับพาลูกมาเล่นพี่น้องเนี่ยอยู่ขวามือแต่ถ่ายไม่ได้เนาะแล้วก็มีพวกคนที่เข้ามาจากอะไรไม่รู้เข้ามานั่งพักกินข้าวนะจ๊ะ ขับเลยเข้ามาตรงที่เขาจอดเรือตรงนี้อีกนะ น้ำทะเลลด กำลังลดด้วยแหละลดยังไม่หมดอยู่ โอ้ยมี กุ้งมีหอยปูปลาพอที่จะเอาไป ทำกินอาหารแลงหรือเปล่าเนาะโอ้ อากาศดีค่ะจะมือนี่21 22องศาโอ้ยสุดยอดเลย โอ้ยไม่มี มีแต่เปลือกหอยแมงภู่อะเหลือจากนกรับประทาน ตรงนี้จะเป็นที่เขาเอาเรือขึ้นเวลาเขาจะเอาเรือลงเขาจะเอาเรือขึ้นก็จะมีเครื่องตรงนี้จ้ะเอาเรือขึ้นเอาเรือลงได้ นึกว่าเหมือนบ้านเราเนาะบางที่แบบใช้คนประมาณ10 กว่าคนหามเรือลงหามเรือขึ้นอ่ะ <laughs> เนี่ยเขาก็ถ้าเกิดว่าเราเอาเรือลงขึ้นก็ จะเราก็จ่าย วิบเนาะบ้านเราก็เรียกมันอย่างไงสแกนหรืออย่างพี่น้องเบอร์เนี้ยแล้วก็โอนเงินไปให้เขาได้ ต่อครั้งเด้อ ต่อครั้ง มันไม่มีกล้องหรอกไม่อยากจ่ายก็ไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ยเบาหลิดเด้อที่นั่งดื่มกาแฟชิวๆจ้ะ เนี่ยโน่นสงสัยมีเขาจัดงานอะไรไม่รู้อากาศมันดีโน่นเห็นบอกกลางเต็นท์อยู่นั่น ไม่ได้ขอไปแจมเขาเนาะ หุ่นเห็นปะ อยากไปแจมน้ำเด้เนาะ แรกว่าจะชวนเอมม่า มาเล่นน้ำตรงนี้แหละก็คือมันอาจจะว่ายได้อยู่มันลมน้อยนึงแต่ก็ว่ายได้มันร้อนว่ายแล้วก็ขึ้นมาห่มผ้าห่มแต่ว่าก็เลยมาดูนะมีคนน่ะคนเขานั่งเสาะมี3โต๊ะนั่งเต็มเลย ก็ แปลว่าเป็นของเขานั่งเนาะวันนี้บ่เป็นอย่างแต่ว่าถ้าเราจะไหว้ก็ไหว้ได้เขาก็บ่ต้องนั่งเอาไปหานั่งที่ดินที่อะไรก็ได้จ้ะปลาดาว ปลาดาวเยอะมากนะ ว้ายปูพี่น้องเห็นว่าปูอันเด้ โอ้ยไม่ได้เอาโทรศัพท์มาใช้ GoPro ถ่ายมันซูมบ่ได้ไหมหรืออาจจะซูมได้แต่ว่าแม่มา low tech นะปูเห็นไหม <laughs> มีปูตัวหนึ่งอันนั้นปลาดาวเต็มหนึ่ง โอ้โหอยากเอาปูไปย่าง เย็นนี้เห็นไหมแม่มาบอกแล้วว่าจะมาหาหอยปูปลามีไหมมีจริงๆอาหารแรงแต่แค่ว่าเอาไม่ได้เฉยๆแต่ตรงนี้เขาไม่อนุญาตให้ตกปลาแล้วเพราะว่ามันเป็นที่เขาจอดเรือ เวลาเราซิดอุ้ยเวลาเราแก่งเบ็ดไปมันจะไปเกาะตาเขาเนาะ กลับอีหลีจ้ะพี่น้องกลับอีกแล้วกลับบ้านอีกแล้วไปส่งเอมม่ากลับมาแล้วค่ะ มาขุดดอกไม้จ้ะ บ่ได้หาอาหารแลงเด้อนั่น ขุดดอกไม้ ขุดดอกไม้ไปให้แม่มะลิน้อยก่อน กลับมาจากไปส่งเอมม่าแล้วกะ จะมาขุดไอ้นี้ไปให้ไอ้แคทจ้ะ ไอ้แคทขอดอกไม้น้อยหนึ่ง จะขุดไปเพราะว่ามันเยอะ เนี่ย ข้างบนไม่ค่อยสวยข้างล่างสวยเพราะว่าน้ำปุ๋ยมันไหลลงมาหรือว่าพวกนัวพวกแร่ธาตุอะไรไหลลงมานะพี่น้องเนาะ เนี่ยอันนี้สวยอยู่ ถ้าไม่พอค่อยมาเอาให้ใหม่ มาถึงบ้านแคทแล้วจ้ะสตรอเบอรี่
ไปแล้วหัวเราะกันมันหายอะนะ
อ๋อยาอ๋อคือแคทก็ไปแล้วใช่ไหม
เออ
ถ้าแคทไปแคทก็เอามาไม่ได้รถเข้าไม่ได้เลย
ไม่เอาแห้งกลับไปเอา
โอ้เอาแห้งแงไปเรียบร้อยก็สงสารจ้ะ
ไม่เราไปเอาโซฟา
โอ้ตั้งใจไปเอาโซฟาอยู่แล้วเออ อันนี้ก็ปีเตอร์พามะลิน้อยทำโอ้ยปลูกแครอทดูแครอทที่นอร์เวย์แล้วพี่น้องมันก็จะทิ่มลงปูนลงไปข้างล่างด้วยเนี่ยปีเตอร์พาลูกปลูก <laughs> เนาะแคทเนาะ
ดีกว่ามันไม่ทำเว้ย
ดู ชุด เมียฝรั่งอะขนาดชุดอยู่บ้านนะเนี่ย ถ้าชุดแรดกว่านี้นะแคทนะพูดอ่ะลุยวิกตองมาได้พี่น้องขนาดอยู่บ้านนะ เพิ่นปลูกแล้วพี่น้องของเพิ่นบ่พอเพิ่นขอดอกไม้แม่เอมม่าแล้วทีนี้ดอกไม้ของแม่เอมม่ามันสูงถึงเข่านะแม่ <laughs> ก็เลยต้องเลื่อนอันนี้มาใส่ทางหน้าแล้วดอกไม้อันนี้จะใส่ข้างหลังนะแคทเนาะให้ติดกำแพงเนี่ย
เออ
อันนี้ปลูกปีเดียวแล้วก็สวยตลอดเลยจ้ะแต่อันนี้ปลูกปีกายจะมีดอกปีนี้แต่หลังจากนั้นก็จะมีทุกปีถ้าอยากให้งามก็
อ่า
จัดการปุ๋ยนะแคท
รอแม่อาม่านานค่ะ2 ชั่วโมงค่ะ
<laughs> โอ้รอ2 ชั่วโมงเอาก็แม่
ค่ะ 2 ชั่วโมงแม่อาม่าค่ะ
เอมม่าไม่ได้นัดนะคะว่ากี่ชั่วโมงคือวันนี้แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงอันนี้สะระแหน่ของปีตั้งแต่
แต่ของไอ้อ้อมเฮ้ยเอามาด้วย
พระเจ้าสามหำจ้ะพี่น้อง
3 ปีนี้นะ
เออน่ะสามหำจริงๆเลยก็คือ เดสมอเล่ลงไปหน้าหนาวหน้าฮ้อนเขาก็ขึ้นมาใหม่แต่ของแม่เอมม่าน่ะยาวกว่านี้แล้วเพราะว่าของเรามันอยู่กับแดดไงแคท
ของเรามันไม่ถึงแดด
แดดมาเต็มที่ไง ของโอ้ยถึงมีแดดไม่มีแดดก็กินไม่หวานไม่ไหวเนาะแคท
เราไม่กินไงเข็มเราปลูก
ปลูกประดับสวยใช่ไหมอันนี้เพื่อนบ้านในแคทเพิ่นที่ปลูกอันมันฝรั่ง บ้านในปลูกใช่ไหมแคท ไม่รู้มันฝรั่งหรืออะไรแล้วเนี่ย
เห็นว่ามันฝรั่ง
ที่เขากว้างเนาะไม่ขอปลูกไอ้ถั่วฝักยาวเลยส่งร้านไทยขายมั่งอะ
เขาบอกอยู่ว่าให้เราจะปลูกอะไรจะทำอะไรก็ทำผมไม่ทำ
เออ
ขี้เกียจกู
ปลูกข้าวโพดสาลีปานชนีจะโรยรา ว้ายพี่น้องเมืองมะลิ มันโตใหญ่เลยนะเนาะมันสูงแล้วเด็กน้อยแม่แป๊บเดียวนึง
Kan I besøke Emma?
ไม่ได้พี่เอมามีเพื่อน
Kam da?
ไม่บอกพี่เอมามีเพื่อน
Bak.
ไม่ได้มาหลังก่อน
Jo, nei, kjære.
มาตา
อะไร
<laughs> มันบอกว่ามันกลัวแม่มันว่า เฮ็ดปอเปียะนั่นไปรับมาตากับเอ็มมากลับมาบ้านแล้วจะพี่น้องบัดนี้สิเฮ็ดปอเปียะให้เขากินอาหารซะก่อน
เออ
กินไก่ไก่ไอ้กล้วยเอาให้นั่นล่ะบ่ทันได้เบิดอยู่เมื่อวานเนี่ยแล้วก็สิให้เขาเฮ็ดเขาอยากเฮ็ดปอเปียะอยากหัดเฮ็ดปอเปียะว่าซั่นสาวน้อยมาตาล่ะ
แต่เอ็มว่า
หืม
เอ็มว่าจะทำด้วยเหรอ
อ้าวก็ต้องทำด้วยกันค่ะจะได้คู่สลีค่ะ เข้าใจไหมคะ กินข้าวแล้วกับสาวน้อยโปแลนด์อยากเฮ็ดปอเปียะจ้ะ เพิ่นซอยเฮ็ด ขูดแครอทแล้วก็ เอาแผ่นปอเปี๊ยะแกะแผ่นปอเปี๊ยะเพราะว่าที่จริงอ่ะเพิ่นอยากมาเฮ็ดนะแม่เอม่าโดนเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าแม่เอม่าไม่ค่อยมีเวลาแต่วันนี้มีเวลาก็เลยสิพาสาวน้อยโปแลนด์มาเฮ็ด ไก่ผสมกับเนื้อมันนี่ถ้าเอาเนื้อหมดแม่เอม่าไม่ชอบแล้วมันไม่มีไก่แม่เอม่าก็เลยเลาะเอาขาไก่แล้วก็มาสับสับจ้ะ เสร็จแล้วจ้าไปไว้ข้างนอกแล้วให้มันเย็นแล้วก็จะมาห่อจ้ะ เริ่มห่อเทือแรก first gang
Hæ?
first gang
Ja, første gang.
โอ้ยอ่ะเทือแรกเลยวันสิห่อยะ เอ็มมามานะมานะเอ็มมามาริสา คำทาอยากไป หาบ
Sånn eller mer?
Ja, det er litt mer da. Japp. You kan sende det film video til mamma din òg. Og skal være ja.
Sånn. Og så sånn.
Ja. Men jeg bare liker ikke den som beveger hele tida. For at jeg må stå som mamma. <laughs> Ja.
ไม่ก็เสร็จแล้ว
เสร็จอะไร Nei, du kan bare dra slik og så måtte. อ้าวเอ็มม่าก็ห่อเป็นเหรอลูกเก่งทั้งสองคนเลยค่ะ
มันไม่รู้
ก็ห่อไปลูกอย่าเพิ่งติดอันนั้น เอารุ่นละก่อนหมุนเหมือนมาตาก่อน หนูจะทำเป็นหนูทำเป็นรุ่นนะ
Hvor vi skal?
อันนี้มันบ่สวยแต่ว่าแม่มากเลยสิใส่ชีสใส่อัน
แม่
ซาลามิ เดี๋ยวเฝ้าว่ามันสิเข้า YouTube อันนี้ก็หมุนหมุนหมุนสิทอดจ้ะพี่น้องแต่ว่าของอันสาวมาตานี่กำลังเปิดเตาอบจะอบเอาวันนี้แต่ว่าอันนี้เสียดายมันแม่เอมาจะกิน ทากาว ไม่ได้เอากาวตาช้างมาทาเนาะพี่น้อง
Fantastic.
เอม่ากับมาตาเฮ็ดงามแล้วพากันห่อได้7-8ห่อ หนึ่งกับห่องามแล้วเพียงแต่ว่ามันต้องเพิ่มความแน่นหน่อยนึงแต่ว่ากับแบบแม่เอม่าก็ว่า
Mr.
perfect แล้วล่ะ
Bombastic Bomba Fantastic.
เพราะเอม่าก็เคยนะเอม่าน่ะเคยซอยแม่อยู่แต่โดนๆแล้วแต่ว่าก็คือซอยแบบ 2-3 อันแล้วก็เศร้านะแม่พี่น้องมือเลยบอกว่าให้เฮ็ดแบบจริงจังได้นะ พามาตาพาโมเฮ็ดบอกเพิ่นอันนี้ของมาตาจ้ะ มาตาใส่แฮมแล้วก็ชีสแต่เอม่านะไม่ใส่อะไรใส่แต่ชีสว่าซั่น ซิมอนให้เพิ่นจ้ะ โอ้โอ้
Bomba fantastic.
อันนี้สิทอดเอาอันนี้ตั้งน้ำมันไว้แล้ว โอ้ my god
Åh.
เดดีนโอโซเอ็มมา ไม่เอ็มมาหนู ไม่ใส่ซาลามิเหรอลูก
Nei, Emma alltid.
มันใส่แต่ชีสมันก็ ยืดอย่างเดียวสิ
Ja, Emma ชอบอยู่
มันก็บ่มีประโยชน์นี่เลยมีแต่ชีสเนาะพี่น้อง
Jo. ประโยชน์อยู่กับมา
มีประโยชน์อยู่ฉันเอ็มมาว่ะ
Bomba. Bomba.
ห่วยไข่มันเปื้อนจานมันเหนียวนึดเหนียวนึดอยู่นี่ จะไปทอดให้เข้ากันได้จ้าบัดนี้
Bomba fantastic.
รีบวอมมันจ้าทอดแล้วละจ้าใส่อันแฮมกับใส่ชีสนะของเอมม่าเอาแต่ชีสแดนอีสาแดนบุกกระเดรุนแล้วพับพีอยู่ในแล้วลูกนี่ไงแม่บอกว่าเอาห่อ Ska bli slik. Vad heter
Håper.
Vad heter
Lang.
Ja, vad heter för något?
Smelta ost.
ฮะ
Smelta ost.
Smelta ost
Nei da, det er sånn.
ยืดภาษาไทยยืดภาษานอร์เวย์เรียกว่าอย่างเฮ้ยโอ้ยชีสยืดจังสิไหม ยืดภาษานอร์เวย์ไหม
Klokka er nå.
โอ้ยโอ้ยบอกเคยรู้ สันย่าแดนวอยเฮเตอร์ เขาก็งงนะเอ็มมาก็งง มืด วอมพ่อแม่มานี่ใส่นี่อุ้ย Dan vi vill boka ost. När vi färdigsteka vi måste spisa med en gång. Vi vill vänta det blir hart ost. ไม่ยังดิปปาเต เอาของแม่ปะล่ะ ของแม่เป็นซาลามินะเอ็มม่า
อืม
ไม่ใช่แฮมเอ้า
Ja, jeg må med av.
ห่อ เสร็จแล้วจ้า จะอบวันนี้อบเอานะจ๊ะ วันนี้ รักสุขภาพค่ะ ส่วนอันนี้ลืมพี่น้อง ลืมดูกับเด็กเพราะว่าเอมม่าใส่ไส้น้อยเกินแล้วทีนี้ไส้ที่มันจะห่อนะเหลือเยอะแม่เอมม่าก็เลยต้องมาแก้พี่น้อง <laughs> มาแก้ออกว่าเขาเรียกแก้หรือเปล่าเอามาเปิดห่อใหม่นะเพราะว่าเอมม่าใส่ไส้น้อยมากแล้วก็จะใส่ติดเส้นเนื้อบดไม่ใส่นะแม่นะเห็นบ่นั่น นะใส่ติดเส้นบ่ใส่เนื้อดูอะไรแบบโอนเนาะ 11 ปียังเล่นคือเด็กน้อย อันนี้พี่ออยซื้อตั้งแต่พี่ออยกลับเมืองไทย12 ปีบอกว่าพี่น้อง ซื้อมาจากเมืองไทย เพิ่นละว่าข่อยมากว่าซั่นเอ็มม่าบ่เล่นซื้อต่อได้บ่แม่มาว่า มันซื้อต่อบ่ได้เพราะว่าบางทีเด็กเข้ามาเขาก็อยากเล่นเนาะก็เลยบอกว่างั้นเธอก็แบ่งเอาเธอจะเอาสีอะไรอันนี้ก็เลยแบ่งให้เพิ่นให้เพิ่นเลือกเอา อันนี้ไว้ให้เอ็มม่าเล่น อันนี้บอกว่าถ้าเธอชอบสีอะไรอีกก็บอกนะที่แบ่งให้เพิ่นไปเพิ่นอยากซื้อเพิ่นว่าพออยู่นอร์เวย์น่ะมันพันกว่าโคนเนาะพี่น้องเนี่ยพันกว่าโคนเนี่ยถ้าซื้อที่นอร์เวย์เป็นเงินโคน
แดนเอาโซดิน เดนลูซาไปกินค่ะ ดุมดุมดุมจะนอนแล้วเหรอ ว้าอย่าฝ่าเบิ่งฝ่าเบิ่งไปใส่ได้นี่
สุกแล้วจ้า30 ชิ้น พอเพิ่นมารับที่แรกแม่มาว่าสันติครับไปส่งบัดนี้เพิ่นมาบอกว่าแล้วแล้วบอกพอสันมารับแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพราะว่าพรุ่งนี้มาตาก็ต้องไปโรงเรียนเนาะ แล้วก็ไปโรงเรียนแล้วอะแล้วเขาจะไปกลับประเทศโปแลนด์5 โมงเย็นนะพี่น้องเพราะว่าโรงเรียนเลิกบ่ายโมง อันนี้ของแม่เอมม่าจ้ะอันบักใหญ่บ่เอาของเอมม่ามาห่อ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย go to ยะ
บ๊ายบาย
ฮะแด โอ้ พรมารับแล้ว อันนี้ก็ คุณสาเลิกงานมาแล้วจ้ะก็มาเฮ็ดสตรอเบอรี่ให้คุณสาจ้ะแต่ว่าคลิปนี้หั่นแม่เอมาถ่ายไว้โดนแล้วอันนี้น่ะใส่ได้ทุกอย่างบลูเบอร์รี่กีวีจ้ะพี่น้องแล้วก็ใส่ พุดดิ้งน้ำพุดดิ้งช็อกโกแลตพุดดิ้งอันนี้ก็กินกับอัน ทั้งกองสีเดสน้ำตาลแล้วก็สีนี้จะกินกับพุดดิ้งนะเห็นบ่อันนี้กินกับเจเล่จ้ะเป็นน้ำหวานกินกับเจเล่อันนี้ก็เป็นน้ำหวานซอสกินกับข้าวได้พี่น้องเอ้ยข้าวต้มเขาเจ้าก็ใส่ความหวานไหมแต่ว่าของแม่เอม่านี่จะเอาสำหรับสตรอเบอรี่โดยตรงเลยเนี่ยเอาไปกล่องหนึ่ง คุณสาเลิกงานแล้ว อาชกู
Ja.
Og sådan hvordan gjør det eller hvordan spiser med vaniljesaus og vaniljesaus og jordbær สตรอเบอรี่
Det er viktig å ha på mye så den blir tjukk og feit.
Jeg spiser den også med meg lørdagskost. นำนำนำ
Men jordbæra, den jordbæra her, ikke så veldig god for at hun er litt for sur.
Ja, det er litt tidlig. Og så det for
Ja, og så ikke norsk heller.
Ja, røre litt.
Røre? Nei, jeg trenger ikke å røre.
Ok. Molle.
เบิ่งลูกสาว ลูกสาวไอ้หนูอยากออกมาออกมาทำไมอ่ะออกมาเอามา มา ทำผิดนะ หมดเลย เนี่ย เอาบ่เห็นแม่เปิดให้ลงมาล่างแล้ว
เฮ็ดสวนยามมื้อแลงอีกจักหน่อยได้อจ้ะเด้อทำสวนหลัง 3 ทุ่มทำน้อยหนึ่ง
ทำสวนวันละนิดจิตแจ่มใสจ้ะพี่น้อง ก็มัน3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่ายังไม่มืดเนาะมันก็อยากเฮ็ดสวนแล้วบ่ทันได้อยากนอน
เสร็จแล้ว เอาหญ้าออกหมดอันนี้ดอกไม้ ดอกไม้อันนี้ปลูก3 ปีแล้วเด้อปีที่3จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่
อันนี้ก็อยากทำอยู่แต่รอวันหลังก่อน อันนี้ดอกไม้ก็จะมีหญ้าแซม น้อยหนึ่ง แบบมันหนักอันนี้พรุ่งนี้ก็ให้คุณสามาช่วย เข็นไปทิ้งป่านะเนาะเนี่ย มันหนักมันเป็นขี้ดินหลายก้อนหญ้า